โซนข้างๆนะครับ ก็จะมีโต๊ะให้เรานั่งนะครับ อันนี้ปลาช่อนนะเนี่ย ช่อนดุก สลิด อันนี้เป็นน้ำพริก ที่เราให้ชิมนะครับ เราจะมีโต๊ะให้ชิมนะครับในห้องนี้ครับ ห้องแอร์ น้ำพริกพี่ญานะครับ ก็จะมีหลากหลายบ้าง น้ำพริก นรกปลาร้านะครับ น้ำพริกตาแดง น้ำพริกปลาย่าง น้ำพริกหมึกกับ <coughs> หมึกกระตอยนะครับ น้ำพริกหมูแผ่นก็มีนะครับ น้ำพริกหมูแผ่น น้ำพริกธัญพืช
พี่กันจะเป็นลม ไปไปไป
น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มลูกชิ้น น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มลูกชิ้นเป็นเอก น้ำจิ้มไก่พี่ญานะครับ น้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้ง สินค้าเยอะนะครับ ในห้องนี้นะครับ ก็ จะมีพวกหมูสวรรค์หมูแผ่นนะครับ สินค้าของฝากมากมายนะครับ ขนมเค้ก ไข่ญี่ปุ่น รสช็อกโกแลตนะครับ นี่น่าจะเป็นรสธรรมดา 20 บาท ของไม่แพงนะครับ พวกขนมพวกอะไรนี่ชิ้นละ20 บาท ชิ้นใหญ่อยู่นะครับ มีหลายรสชาติ ก้านบัวยุค 90 อินทผลัม อบแห้งก็มีนะครับ 25 บาท เป็นไฟปลาทู 75 บาท อันนี้คืออะไรครับ หมูฝอย หมูฝอยกรอบนะครับ กระปุกละ75 บาท กุนเชียงนะครับ กุนเชียงแพ็คละ60นะครับ อันนี้เป็นกุนเชียงไก่นะครับ อันนี้เป็นกุนเชียงหมู นี่ก็จะเป็นหมูนะครับ จะมีอยู่3แบบนะครับ จะมีอยู่3แบบ น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าก็ขวดละ20 บาทนะครับ จะมี2แบบนะครับ มีแบบปลากระพงขาวนะครับ อันนี้เป็นปลากระป๋อง 15 บาท น้ำยาป่า <coughs> น้ำยาป่านี้ผมว่าดีนะครับนี่ ซื้อไปแกะกินกับขนมจีนได้เลยนะครับ จะมี น้ำยาป่า น้ำยากะทินะครับ แล้วก็เส้นขนมจีน แพ็คละ20 บาทก็ยังอยู่นะครับ ไปลวกน้ำก็น่าจะกินได้เลย ห่อ20 บาทนะครับ มีหลากหลายสีนะครับ สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีแดง สีชมพู สีฟ้านะครับ แล้วก็มีโคราชก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะครับ ห่อละ20 บาท น้ำปลาก็20 บาทนะครับ ขวดแค่นี้นะครับ ก็น้ำพริก กระปุกเล็กกระปุกใหญ่ ปุกเล็ก20ปุกใหญ่35นะ แบบนี้น่าจะ15 บาทหรือเปล่าไม่แน่ใจ มันจะมีวันผลิตวันหมดอายุอยู่ด้านล่างนะ โอ้ ลูกค้าคนนี้ซื้อเป็นคันรถเลยครับนี่ โอเคนะครับ ก็เราก็พาเขามาดูด้านใน สถานที่ขายน้ำพริกนะครับ ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ